ขอเชิญชาวพุทธทั้งหลายร่วมกิจกรรมวันมาฆบูชาที่จังหวัดพะเยา เวียนเทียนทางน้ำ สีสันกวานพะเยา ประจำปี 2559 งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-22 กุมภาพันธ์ 2559 ณ ลานอเนกประสงค์ หลังเทศบาลเมืองพะเยา และท่าเรือวัดติโลกอารามเมืองพะเยา พิธีใส่บาตรข้าวเหนียวพระสงฆ์ 39 รูป ในวันที่ 20-21 กุมภาพันธ์ บริเวณถนนเลียบกวานพะเยา เวลา 6:30 น.พิธีตักบาตรวันมาฆบูชา วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2559 ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ 89 รูป ณ บริเวณพระวิหารหลวงวสีคมคำ เวลา 6 นาฬิกา ชมขบวนแห่ทางเรืออันยิ่งใหญ่ นำข้าวทิพย์และเครื่องสักการะถวายพระเจ้าตนหลวงทางขบวนเรือ จากท่าเรือวัดติโลกอาราม ไปสู่อุโบสถกลางน้ำวสีคมคำ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ เวลา 7 นาฬิกา พิธีเวียนเทียนทางน้ำ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2559 ณ วัดติโลกอารามกลางกวานพะเยา เวลา 16:30 น.ร่วมชมกิจกรรมวิถีชีวิตของชุมชนรอบกวานพะเยา การละเล่นของ 8 ชาติพันธุ์ การแสดงแสงสีเสียง เล่าขานตำนานเมือง รุ่งเรืองกลุ่มชาติพันธุ์ สีสันกวานพะเยา การแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปและของดีจังหวัดพะเยา ชมนิทรรศการเกี่ยวกับกวานพะเยา และการประกวดและการแสดงภาพถ่ายกวานพะเยา และจังหวัดพะเยาในอดีต สืบสานบวรพระพุทธศาสนาในงาน เวียนเทียนทางน้ำ สีสันกวานพะเยา ประจำปี 2559